สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันแล้วนะคะ แม่จ๋าที่ช่องแม่บีเอนจอยค่ะแม่ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้านะคะ คุณแม่จ๋างาน EP 288 นะคะ แม่จ๋างานผ้าไหมอิตาลีค่ะ อก 42 นิ้ว แล้วก็ความยาว 28 นิ้วนะคะ แม่จ๋าราคาตัวละ 199 บาทเท่านั้นค่ะ แขนรุ่นนี้จะอยู่ที่ประมาณข้อศอกนะคะ แม่จ๋าจะเป็นงานทรงคอวี ดีไซน์สวยๆ แล้วก็งานเก๋ๆกันเลยนะคะ แม่จ๋าอก 42 นิ้วค่ะ แล้วก็ความยาว 28 ย้ำนะแม่นะ ราคาดีๆ ราคาน่ารักแบบนี้เลยแม่ เดี๋ยวน้องแก้วจะให้ดูสีว่ามีสีอะไรกันบ้างค่ะ เป็นงานทอลายทั้งตัวเลย เหมาะกับสาวๆไซส์เล็กนะคะ แม่จ๋านี่เลยค่ะ สีแรกนะคะ แม่จ๋าจะมีสีเขียว สีเขียวก็สวยเช่นกันค่ะแม่ แขนข้อศอกรุ่นตัวยาว 28 นิ้ว อย่างน้องแก้วใส่แบบนี้แม่มันใส่แล้วคุมสะโพกเลยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีเขียวค่ะ ต่อด้วยเลยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีส้ม สีส้มนะคะ แม่จ๋ารุ่นนี้ สวยเก๋น่ารักนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีส้มนะ ออกโทนแบบส้มอ่อนๆ ส้มพีชส้มเก๋ๆนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีส้มค่ะแม่นะคะ แจ้งกันเข้ามาได้เลย แล้วก็ตามด้วยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีม่วงค่ะ สีม่วงก็สวยเป็นม่วงที่น้องแก้วใส่เลยค่ะแม่ ม่วงอ่อนๆนะคะ แม่จ๋าแล้วก็รุ่นนี้นะคะ แม่เขาเรียกว่าเนื้อผ้าใส่สบายสุดๆ ใส่ในอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ แม่จ๋าใส่ทำงานค่ะ ใส่ออกงานได้หมดนะคะ ตัวนี้สีม่วงค่ะแม่ แล้วก็ตามด้วยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีฟ้า สีฟ้าก็สวยเช่นกันนะคะ แม่จ๋าเป็นงานปักด้วยนะเนี่ยเป็นงานปักน้องนกน่ารักมาก ตัวละ 199 บาทเท่านั้นเลยค่ะ แม่จ๋าตัวนี้สีฟ้าค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีแดง ตามด้วยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีแดงค่ะ สวยเก๋น่ารักกันอีกหนึ่งรายการนะคะ แม่จ๋าทรงคอวีค่ะแม่ แขนจะอยู่ที่ประมาณข้อศอกรุ่นตัวยาวนะคะ แม่จ๋าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะแม่น้องแก้วบอกเลยว่างานของร้านเนี้ยส่วนใหญ่แล้วอะค่ะแม่จ๋านะคะ ขายดีมากๆ ขายดีทุก pattern ขายดีทุกแบบนะคะ แม่จ๋าแล้วก็รอบอกอยู่ที่ 42 นิ้วค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 5 สี คุณแม่อยากได้สีไหน คุณแม่อยากได้สีอะไรค่ะแม่นะคะ มีสีแดงสีฟ้าสีม่วงค่ะแม่ สีส้มแล้วก็สีเขียวนะคะ อยากได้ตัวไหนก็เบอร์โทรศัพท์ LINE@ อยู่ข้างใต้แล้วค่ะ คุณแม่จ๋านะคะ สั่งซื้อกันเข้ามานะ แล้วก็ คุณแม่สะดวกเก็บเงินปลายทาง สะดวกโอนก็สามารถแจ้งได้เลย โอนก็โอนได้นะคะ แม่จ๋าปลายทางก็ปลายทางได้ค่ะ ร้านเรานะคะมีพร้อมบริการให้กับคุณแม่หลาย ๆ ช่องทางเลยค่ะ Line@ โทรศัพท์ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาแจ้งกับน้องแอดมินว่าสนใจสินค้าที่น้องแก้วรีวิว แล้วก็ตามด้วยสีเขียวส้มม่วงฟ้าแล้วก็แดงนะคะ แม่จ๋าแล้วก็ชายเป็นงานชายโค้งสวยน่ารักมากๆเลยสำหรับงาน EP 288 ค่ะ ร้านเรานะคะ แม่จ๋ามีไลฟ์สดในทุกๆวันให้แม่ๆกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ค่ะแม่จ๋าสินค้าของเรามีเสิร์ฟให้กับคุณแม่หลาย ๆ รูปแบบหลาย ๆ รอบอกสาว ไซส์เล็กสาวไซส์กลางสาวอวบสาว oversize ค่ะแม่จ๋าที่ช่องแม่บีเอ็นจอยค่ะแม่ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้ากราบสวัสดีค่ะ